แม่นแล้ว นี่ พามาแขวนโคม พามาชมบรรยากาศ แม่นแล้ว นี่ ลานเจ้าแม่ วันนี้เรามาแขวนโคมกันที่ลานเจ้าแม่ จ้าบรรยากาศ พามาแขวนโคม พามาชมบรรยากาศนะจ๊ะ เดี๋ยวทวีพรไปก่อนนะ บ๊ายบาย ลานเจ้าแม่ วันนี้เรามาแขวนโคมกันที่ลานเจ้าแม่ ลานเจ้าแม่ วันนี้เรามาแขวนโคมกันที่ลานเจ้าแม่ ขอเดินไปใกล้ๆเจ้าแม่หน่อยนะ
หันหน้ามานี่เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่ามาเอาท่าเลย หันหน้ามา หันหน้ามาเลยนะหันหน้ามาเลย หันหน้ามา หันหน้ามาเลยนะหันหน้ามาเลย
ขอเดินไปใกล้ๆเจ้าแม่หน่อยนะ ลานเจ้าแม่ วันนี้เรามาแขวนโคมกันที่ลานเจ้าแม่ ก็จะมีปีนักษัตร
หันหน้ามา หันหน้ามาเลยนะหันหน้ามาเลย
จ้าบรรยากาศ นี่นะคะ วันนี้ทวีพรพามาแขวนโคมเด้อ ที่ชมบรรยากาศ ในบ้านของเราคงจะดีเนาะ สวัสดีจ้าทักทายเพื่อนๆจ้า ขอเดินไปใกล้ๆเจ้าแม่หน่อยนะ นี่นะคะ ลานเจ้าแม่วันนี้เรามาแขวนโคมกันที่ลานเจ้าแม่ สวยมาก
หันหน้ามานี้เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่ามาเอาท่านั่น
ก็จะมีปีนักษัตร สวัสดีจ้า นี่พามา ดูบรรยากาศ ขอเดินไปใกล้ๆเจ้าแม่หน่อยนะ ขอเดินไปใกล้ๆเจ้าแม่หน่อยนะ พี่ ทำแบบที่ พามาแขวนโคม พามาชมบรรยากาศนะจ๊ะ เดี๋ยวทวีพรไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวยมาก พามาชมบรรยากาศ แม่นแล้ว นี่ แต่สี่เหลี่ยมนี่สวยมากเลย จ้า บรรยากาศ
หันหน้ามานี่ เปลี่ยนท่า เปลี่ยนท่า มาเอาท่านั้น
ก็จะมีปีนักษัตร วันนี้ทวีพรพามาแขวนโคมเด้อ ที่ชมบรรยากาศ วันนี้ทวีพรพามาแขวนโคมเด้อ ที่ชมบรรยากาศ ให้ขอเดินไปใกล้ๆ เจ้าแม่หน่อยนะ สวยมาก ทักทายสวัสดีเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะ ในบ้านของเราคงจะดีเนาะ สวัสดีจ้า ทักทายเพื่อนๆ นะจ๊ะ ในบ้านของเราคงจะดีเนาะ สวัสดีจ้า ทักทายเพื่อนๆ นะจ๊ะ สวยมาก แต่สี่เหลี่ยมนี่สวยมากเลย ขอเดินไปใกล้ๆเจ้าแม่หน่อยนะ